เรียนประธานรัฐสภาวีระ สร้อยทอง สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้คือหมุดหมายสำคัญไม่ใช่แค่วาระการประชุมครับท่านประธาน แต่คือวาระแห่งการร่วมกันหาทางออกเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง เป็นที่ทราบอย่างกว้างขวางครับว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีปัญหาเป็นวิกฤตเชิงโครงสร้างที่มาและความชอบธรรมทางประชาธิปไตย คือต้นตอของวงจรปัญหาซ้ำซาก ความขัดแย้งทางการเมือง การบริหารประเทศที่ขาดเสถียรภาพ และการขาดดุลแห่งอำนาจ ดังนั้นการแก้ไขเพื่อเปิดทางสู่ฉบับใหม่ ที่กลไกยึดโยงกับประชาชน จึงไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นหนทางเดียว ที่จะนำประเทศออกจากวงจรวิกฤตครั้งนี้ ท่านประธานครับ วันนี้เรามีร่างแก้ไขถึงสามร่าง แต่ต้องมีหลักการที่ต้องเร่งดำเนินการสามประการ เปรียบเสมือนกุญแจสามดอก ที่จะไขไปสู่ประตูอำนาจสถาปนาของประชาชน หนึ่ง ปลดล็อกตัวล็อกสองห้าหก กุญแจดอกแรกคือการปลดล็อกอุปสรรคที่ถูกติดตั้งไว้ในมาตราสองห้าหก เราต้องยอมรับว่ามาตราสองห้าหกในปัจจุบันมีเงื่อนไขสำคัญที่เปรียบเสมือนตัวล็อกการแก้ไข โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงื่อนไขที่กำหนดให้วุฒิสมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามต้องเห็นชอบ เงื่อนไขนี้เป็นไปได้ยากที่จะนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ การแก้ไขไม่ใช่แค่เป็นแค่การแก้ตัวเลข แต่คือการลดเงื่อนไขที่เป็นอุปสรรค และตัดเงื่อนไขที่ไม่ได้มาจากประชาชนโดยตรง ออกจากกระบวนการความเห็นชอบ คือคืนอำนาจและความรับผิดชอบในการตัดสินใจเกี่ยวกับกติกาสูงสุดของประเทศ ให้แก่สมาชิกที่ไม่ที่มาจากประชาชนโดยตรงอย่างแท้จริง สอง สะพานทางกฎหมายด้วย สิบห้าทับหนึ่ง การปลดล็อก สองห้าหก เพียงอย่างเดียวไม่พอครับท่านประธาน เราต้องการความมั่นคงทางกฎหมาย จึงต้องนำมาสู่กุญแจดอกที่สอง คือการเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง เพื่อเพิ่มกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ชัดเจน การเพิ่มหมวดนี้คือการนิยามที่มาของสภาร่างรัฐธรรมนูญ วิธีการทำงานและขั้นตอนที่ชัดเจน หากเราไม่มีสะพานทางกฎหมายที่มั่นคง เราเสี่ยงอย่างยิ่งที่จะถูกตีความว่าเป็นการข้ามขั้นตอนไม่ชอบด้วยกฎหมาย หมวด สิบห้าทับหนึ่ง จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อเพื่อสร้างความถูกต้องและให้กระบวนการเดินหน้าโดยราบรื่น สาม คืนอำนาจสถาปนาให้ประชาชน กุญแจดอกสุดท้ายคือการยืนยันเจตนารมณ์ของประชาชนในการสถาปนารัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญไม่ใช่แค่กฎหมายทั่วไปแต่เป็นกฎหมายสูงสุดที่ต้องสะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนเป็นผู้ เจ้าของอำนาจประชาธิปไตย การให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงในขั้นตอนการเลือกสสรหรือมีอำนาจตัดสินใจผ่านประชามติคือการคืนอำนาจให้เจ้าของอำนาจสูงสุดของรัฐหากเราไม่ก้าวข้ามอุปสรรคโดยโครงสร้างเดิมยากที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะมีความเห็นชอบ ท่านประธานครับเรากำลังพูดถึงการสร้างกติกาสูงสุดของประเทศเราปลดล็อกประตูแล้วเราสร้างสะพานแล้วแต่ตอนนี้เรากำลังผลิตเรากำลังผลิตซ้ำรอยด้วยการ เลือกช่างมาสร้างบ้าน โดยวิธีที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงและประโยชน์ทับซ้อน ท่านประธานครับหากรัฐสภาเลือกสสร จะทำให้สสรขาดความเป็นกลางและอิสระจากพรรคการเมืองอย่างยิ่งเพราะ หนึ่งกลไกการครอบงำ พรรคการเมืองและพันธมิตรในรัฐสภาจะผลักดันเฉพาะคนที่ ตนเกี่ยวข้องหรือกลุ่มอำนาจเดิม สองหนี้บุญคุณสสรจะติดหนี้บุญคุณต่อพรรคที่เลือกเข้ามาไม่ใช่ประชาชน สามขาดความหลากหลายได้เพียงตัวแทนของพรรคกลุ่มทุนไม่ใช่ตัวแทนของภาคประชาชนที่แท้จริง นี่คือการให้ผู้เล่นในสนามเลือกกรรมการผู้ตัดสิน ที่ถูกควบคุมโดยกลุ่มผู้เล่นที่มีอำนาจอยู่แล้ว ท่านประธานครับแม้ว่าการดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องอยู่ภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่กำหนดแนวทางการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะต้องผ่านการลงประชามติของประชาชนเพื่อสอบถามถึงเจตจำนงในการสถาปนารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ การลงประชามติจึงเป็นเพียงการมีส่วนร่วมในเชิงหลักการ เพื่อเปิดประตูสู่กระบวนการเท่านั้นครับ แต่ผมขอเน้นย้ำว่าการมีส่วนร่วมที่มีความหมายอย่างแท้จริง จะต้องเกิดขึ้นในขั้นตอนการยกร่าง มิฉะนั้นการผ่านประชามติไปแล้วก็ไร้ความหมาย หากผู้ยกร่างขาดอานัตจากประชาชนโดยตรง นี่จึงเป็นข้อกังวลต่อร่างที่มิได้กำหนดให้สมาชิกสสร มาจากการมีส่วนร่วมของประชาชน สุดท้ายครับท่านประธานถึงเวลาที่เราต้องถอดสลักรัฐธรรมนูญที่รั้งประเทศไว้ การแก้มาตราสองห้าหกคือเราได้ปลดล็อกประตูแห่งการ ประตูประตูแรกแต่หากยังใช้สสรทางอ้อม ก็เท่ากับเรากำลังใช้ช่างเก่าที่มีอานัตไม่เต็มใบ มาซ่อมบ้านให้ประชาชนทั้งประเทศ เราถูกศาลรัฐธรรมนูญกำกับให้ทำประชามติเพื่อเปิดทางแล้วนั่นคือการขออนุญาตจากเจ้าของบ้าน แต่การเลือกช่างคือสิทธิ์ของเจ้าของบ้านที่จะต้องเป็นไปอย่างสมบูรณ์ ผมขอเรียกร้องให้ทุกท่าน เลือกหลักการที่เน้นสสรที่ยึดโยงกับประชาชน เพราะนี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในระบอบประชาธิปไตย อย่าให้เราต้องก๊อปปี้ความไม่ชอบธรรมด้วยการลดสเปคอำนาจประชาชน ขอให้พวกเราช่วยกันโหวตให้อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญถูกส่งมอบให้ประชาชนผู้ทรงสิทธิ์อย่างแท้จริง ขอบคุณครับ